โรงทานตากล้องเองครับนี่ ครับผมขอบคุณครับโชคดีนะครับผม คุณโนวิโอ้ very good very good
มาจาก
ฮะ
โนนสะอาดค่ะ
โนนสะอาด
ตำบลเครือน้ำอำเภอบ้านผือค่ะ
อำเภอโนนสะอาดใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะอำเภอบ้านผือนี่แหละค่ะ
นะ
อำเภอบ้านผือ
เอามีโนนสะอาดด้วยเหรอ โอ้ครับ ครับผมครับผมสาธุสาธุนะครับได้บุญเยอะๆนะครับผม ครับผม
ครับแก้วแหวนเงินทองข้าวของที่มีค่าไม่ควรจะ เออ วัดบางปะโรยช่วยค่าน้ำค่าไฟ หนึ่งพันบาทหรือว่าแม่ป้าตอนนี้บอก ห้าร้อยบอกโอ้ฉันตาลายแล้วแม่จ๋าเอาเพราะว่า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 ได้เศร้าตาลายเขาก็ไม่ได้กินเออไม่ธรรมดานี่ฉันนี่ยังไม่แก่แล้วนี่แต่ว่าอายุมันเยอะเฉยๆอยู่อ่ะ <laughs> วันนี้เราแม่เอ้ย มันนี้ เราแม่เอ้ยเราแม่วัดป่าวังป่าเลย ห้าร้อยบาทของเจ้า พี่พักดีพักดีสุดๆพักดีวิดีโอ เฮ้ อามือกล้องวิดีโอมือกล้องวิดีโอ อาพักดีวิดีโอนะครับหนึ่งร้อยบาทเป็นอ้ายของผู้การละ มันนี่เราแม่เอ้ย เราแม่วัดป่าวังป่าโรยพร้อมด้วย พี่พักดีวิดีโอเอ้ย จังว่าสาธุ เอ้ยคุณแม่วัดป่าวังป่าโรยห้าร้อยบาทของเจ้าท่านไปแล้วได้ชวนหมูได้ถึงมาขอให้กลับขึ้นมาเงินคือเจ้าเสียลาน เจ้าทั้งด้านไปแล้วจุกใจได้สดชื่นสุดสดชื่นเหมือนขอบคุณ ทั่วมังมัวอย่าเล่นตอนโอ้มกตอน แม่ เตือนโอ้มกตอน แม่ จะได้ ละเน